เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งเข้ามาว่า กระผมเป็นทหาร รับใช้อยู่ในบ้านพักนายทหาร ปวดหัวมากเลยครับ เพราะว่าจ่าสิบเอกที่เป็นผู้ใกล้ชิดรับใช้นายเนี่ย ก็คอยแต่จะใช้ผมเหมือนจิกหัวใช้เลยครับ เรื่องที่เขาสั่งแต่ละเรื่องบางทีผมก็ดูไม่ค่อยมีเหตุผลเนี่ย อะไรๆก็มาโบ้ยให้เราหมด เราเหนื่อยสายตัวแทบขาด แถมลูกเจ้านายสองคนอายุห้าขวบเจ็ดขวบเองเนี่ยทั้งดื้อทั้งซนทั้งเอะอะอาละวาดเราทุกอย่างไม่ได้เห็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่เลย ทั้งคุณนายของนายทหารเองก็คอยขู่ผมเรื่อย ผิดท่าอารมณ์เสียมาก็บอกเดี๋ยวเถิดเดี๋ยวเถิดเดี๋ยวจะสั่งขังสั่งขังเนี่ย ผมลำบากและปวดหัวมากเหนื่อยตลอด ไม่อยากอยู่แล้วครับ ผมจะทำไงดีครับ อยากจะกลับกองร้อย ผมจะหาเหตุผลยังไงดี อันนี้เนี่ย ขอฝากพวกเราทุกคนนะ ไม่เฉพาะคุณโยมนายทหารท่านนี้หรอกแม้ผู้ที่ต้องทำงานอยู่กับเจ้านายที่อารมณ์เสียอารมณ์ร้าย เรารู้สึกว่าเราเองเนี่ยทำอะไรก็ไม่ถูกใจถูกดุถูกด่าถูกว่าตลอดเนี่ย ให้ถือหลักนี้ว่า หนึ่ง อย่าลนลาน คนยิ่งถูกดุยิ่งลน คือแบบเรียกว่าสติแตกไปเลยเนี่ย เลยยิ่งทำอะไรไม่ถูกใหญ่ คอยจะทำตามใจเขา แล้วเดี๋ยวก็ไม่ถูกใจ เดี๋ยวทำนี่ยังไม่ทันเสร็จเขาสั่งเรื่องใหม่ สั่งเปลี่ยนไปเรื่อย แล้วก็ปวดหัว ให้มีเวลาหยุดนิ่งนิดๆหนึ่ง สวดมนต์นั่งสมาธิให้ใจนิ่งๆ เอาสูตรสำเร็จของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่ท่านบอกว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จเนี่ย หยุดในที่นี้คือทำใจเราให้หยุด อย่าไปคิดว่ากำลังทำงานยุ่งจะเอาเวลาที่ไหนไปหยุดนะ กลางคืนนั่นแหละอาบน้ำอาบท่าก่อนนอนแล้วนั่งสมาธิสักชั่วโมงหนึ่งให้ใจนิ่งๆ พอใจนิ่งแล้วเนี่ย จากนั้น พิจารณาทบทวนงานที่เราทำแต่ละอย่างแยกแยะให้ดี อย่าให้สับสนลนลานไปหมดเนี่ยแล้วก็ทำงานแต่ละเรื่องให้เรียบร้อยที่สุด เวลาเจอนายก็เอาใจนิ่งๆเหมือนกันอย่าลนลาน นายสั่งอะไรตั้งสติให้ดี รับฟัง แล้วก็ตั้งใจทำอย่างดีที่สุด พอใจเรานิ่งเท่านั้นเอง อากัปกิริยาการแสดงออกของเราเองจะมั่นคง จะเชื่อมั่น แล้วก็เริ่มมีตบะในตัวนะ คนอื่นเขาจะดุจะอะไรเราเนี่ยก็จะไม่เป็นอย่างนั้น จะลดน้อยลงไปโดยอัตโนมัติเลย ยิ่งเราลนลานเนี่ยเขาดูแล้วยิ่งน่าดุ เป็นแรงดึงดูดให้เขาอยากดุอ่ะ แต่พอเรานิ่งๆปั๊บเนี่ย ความอยากดุอยากว่าเขาเองจะลดลง แล้วเราเองจะตั้งสติได้ งานการทุกอย่างจะเรียบร้อยมากขึ้น แล้วเหตุการณ์จะค่อยๆคลี่คลายไป เราจะสามารถใช้สติและปัญญาเราเองในการแก้ไขปัญหาได้อย่างดีที่สุด ส่วนว่าถ้าไม่อยากทำหน้าที่เป็นทหารรับใช้แล้ว อยากกลับกองร้อยเนี่ย อันนี้ก็ขอให้ศึกษากฎระเบียบดูว่าระเบียบเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง จะต้องมีการเสนอเรื่องทุกอย่างตามขั้นตอนอย่างไร เมื่อใจเราหยุดนิ่ง ปัญญาเกิด เราจะเห็นช่องทางออก พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านให้หลักไว้ว่า คิดอะไรไม่ออก ให้ออกจากความคิด ทำจิตให้สงบ แล้วจะพบทางออก เจริญพร